โอ้ สวัสดีครับ ดู มาเบิ่งพี่น้อง มาดูครับผม ลุงพงษ์เขาทำนาโบราณแบบสไตล์โบราณ นี่ก็จะหว่านแล้วเนี่ย อันนี้หว่านแล้วใช่ไหมลุงพงษ์ จะหว่านแล้วใช่ไหม วันนี้กี่แปลง วันนี้หว่านกี่แปลง
หว่านแปลงเดียวนี่
วันนี้แปลงนี้แปลงเดียวใช่ไหม
แปลงเดียวนี่
เอาลุงพงษ์ มันเป็นน้ำอ่ะ มันเป็นน้ำอ่ะ
เออ พวกค้างนะ
มันจะไม่เน่าเหรอ
ไม่เน่า พวกค้างอ่ะ
ฮะ
พวกค้าง
คือเป่งน้ำออก
เออ ค้างออกแล้วก็
อ๋อ
เนี่ยพุ่นตอม
แล้วก็ทำตรงนั้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วนี่หว่านไม่กี่แปลงแล้ว
โอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปลงแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแปลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปลง นี่แปลงที่แปดแล้วเนาะ มันมีกี่ไฮ่อยู่เนี่ย มีกี่ไฮ่ ไม่ หมายถึงว่ามีกี่แปลง
มีกี่ไร่ก็แค่
เจ็ดแปลง 7 ไร่
เออ นี่
7 ไร่ ฮะ
4 ไร่
4 ไร่ 4 ไร่ อ๋อ ทีนี้ 4 ไร่
เนี่ยผมนับพอ
ทีนี้ผมนับดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า 10
10 ปลายอะ
11 12 13 14 ตั้งโน้นอีก
นับผม
รวมตรงโน้นเลย 4 ไร่เลยเหรอ
หมดนี่ก็ 7 ไร่ 7 ไร่ปลาย
ตรงโน้น 7 ไร่ปลาย เฉพาะตรงนี้ 4 ไร่ อ๋อ
7 ไร่ 7 ไร่ปลาย 7 ไร่กว่า
นี่ข้าวหอมเนาะ ข้าวหอมลุงพงษ์
นี่ข้าว ข้าวหอม
ฮะ ข้าว กข
กข เตี้ย
อ๋อ เออ เมื่อเช้านี้ก็ถามลุงน้อย ลุงน้อยปลูกข้าวหอมมะลิ เออ นี่ข้าว กข เนาะ ข้าวนึ่งเนาะ
ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่ง
อ๋อ ผมยังไปจำลุงน้อยนี่ก็ปลูกข้าวหอมมะลิอยู่เลย
เออ น้อยนะ
โอ้ ลุงน้อย โอ้ โน่นนะ อีนาใครอะไถอยู่นั่นน่ะ
นะ
นาลุงปันแม่นก่อ
เออ ปันครับ
รถไถนา มาไถนาให้ลุงปัน
หอยปัน
อ๋อ ที่กำลังไถอยู่นี่แม่นก่อ
เออ หอยปัน
นี่ดู เราจะมาดูการหว่านข้าว หว่านแปลงนี้กะ
เออ แปลงนี้
แล้วแปลงนี้เหรอ หว่านไปยัง
หว่านแล้ว หว่านแล้ว
หว่านแล้วกะ อ๋อ โอ้
เปิด เปิด เปิด
พะเลิด พะเลิด ดูเอาวิว ดูเอาวิวท้องนากับแสงตะวันก่อนกำลังจะลับขอบฟ้าละ นะ สวยเลยนะลุงปะลุง นั่นแหละ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า โหเมฆกลุ่มนี้สวยมากเลย ลุงพง ต้องใช้ไม้ค้ำไปด้วยเพราะมันดินมันเป็นดินเลนเนาะมันดินตมเนาะมันอันบางทีเรา ก้าวไปแต่แล้วมันย้ำมันต้องแบบมีไม้ค้ำ ให้เรายึดเนาะ <laughs> โอ้โห ทำคนเดียวด้วยนะทุกคน เออนี่แหละข้าวไม่ใช่ว่าจะกินได้กว่าจะได้กินข้าวได้แต่ละเม็ดกว่าจะได้สีออกมาเป็นข้าวขาวให้เราไปหุงไปนึ่งเนี่ย อยากจะให้ทุกคนช่วยซื้อในราคาสูงๆหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าก็มันก็ เราก็พูดลำบากเนาะเออพูดลำบาก มันมีวงเขาเรียกว่า มีเงื่อนไขทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คนบริโภคน้อย ราคาข้าวก็ถูกปกติคนบริโภคเยอะ ข้าวก็ราคาสูง แต่ชอบ วิวนี้มากเลยภูเขาท้องฟ้า อยู่กับลุงพงแป๊บหนึ่งนะครับผม ขออยู่เป็นกำลังใจให้กับลุงพงแป๊บหนึ่ง กำลังหว่านข้าวอยู่ นี่เลยครับวิถีชีวิตชาวนาก็จะได้ข้าวออกมากว่าได้กินได้ขาย เป็นกำลังใจให้กับชาวนาทุกๆท่านนะครับผม ถึงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราก็มีความสุขที่ได้อยู่กับ ท้องไร่ท้องนา นะ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับลุงพงษ์นะครับผม